อ้าว กลายเป็นนกน้อย นกน้อยได้ยินเสียงน้องร้องนะคะ เมื่อกี้แม่เขานอนข้างนอกกับนกน้อย แล้วทีนี้พอได้ยินเสียงน้องร้องเนี่ยแม่เขาก็รีบเข้าไปเลยนะคะ นกน้อยก็จะเข้าไปบ้าง เมื่อกี้จะเข้าแล้วนะคะ จะพยายามเข้าไปหาน้อง จะเข้าไปหาน้องนะคะ อ้าวนกน้อยจะมีสิทธิ์ได้เลี้ยงน้องไหมเนี่ย นกน้อยไปดมน้องใหญ่เลยนะคะน่ะ ดมน้องนะคะ โอ้ยอยากเลี้ยงน้องเหรอลูก น้องดูดมือ โอ้ยน้องดูดมือน่ารักจังเลย น้องดูดมือเหรอลูก น้องเขาเหมือนหนูตอนเล็กๆใช่ไหมคะ เหมือนหนูตอนเล็กๆใช่ไหมคะลูก ถึงหนูตอนเล็กๆหนูหน้าตาขี้เหร่แต่โตมาหนูสวยนะคะ รู้ไหมคะลูก ตอนเล็กๆหนูขี้เหร่ ใช่ไหมตอนมาหนูสวย ตอนนี้หนูสวยใช่ไหมคะ อยากเล่นกับน้องนะ น้องมาเล่นกับพี่กันเร็ว น้องมาเล่นกับพี่กันเร็ว นี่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 เล่นให้น้องดู น้องมาไหม น้องมาเล่นกับพี่ไหม นกน้อยอยากเล่นกับน้องเหรอลูก อยากเลี้ยงน้องเหรอคะ คนเก่งของแม่ลูก อย่าจับโทรศัพท์แม่ลูก อย่าจับโทรศัพท์แม่ <laughs> นกน้อยจับโทรศัพท์แม่ พยายามเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เผื่อได้เล่น เผื่อได้เล่นเผื่อได้เล่นนะน้อง เอาไงดี เผื่อได้อุ้มน้องเหรอลูกฮะ แม่เขานอนสบายเลยได้บ้านหลังใหม่อ่ะ ได้ทาวน์โฮมหลังใหม่ โอ้โห สวยจังเลยทาวน์โฮมเนี่ย สวยมากๆเลย ทาวน์โฮมหลังใหม่จาก คุณตาคุณยายส่งมาให้ <laughs> คุณตาคุณยายส่งมาให้ นั่นๆค่อยๆเข้าไปละค่อยๆเข้าไปละหอมน้องหอมน้อง หอมน้องเอาแม่เขาว่าไง แม่ว่าไงแม่ไม่ว่า เนี่ยจะไปเล่นกับน้อง หอมน้องหอมน้องเนี่ย อยากเล่นกับน้อง โอ้ยหอมน้อง ดูนะคะเขาหอมน้อง เขาชอบหอมนะคะกับแม่เองเขาก็หอมนะคะ เขาชอบหอม นกน้อยเนี่ยชอบหอมชอบเลีย เอ้ยกลายเป็นนกน้อยได้เลี้ยงน้อง แม่เขาไม่ว่านะคะน่ะแม่เขากับเลียตัวของใบตองใบเตยไม่ใช่ โอ้ยเนาะแม่เขา <laughs> ลูกเยอะจนแม่ลิ้นพันกันละใบตาลนะคะแม่เขาดูแลใบตาล นกน้อยเข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปแล้ว เริ่มเข้าไปลึกๆแล้ว เอาไงดี เอาไงดีลูก หนูเลียน้อง แม่เขาไม่ว่าลูก แม่เขาไม่ว่า เนี่ย โอ้ยเขาจะพยายามเลี้ยงน้องนะคะ น่าเอ็นดูนะเขาไปหาแม่เขาแล้วลูกเขาไปกินนมแม่เขาแล้วลูก หนูไม่ได้เลี้ยงแล้วเดี๋ยวให้น้องเลิกกินนมก่อนนะ นี่แหละคนนี้แหละจะเล่นกับน้องนะคะเนี่ย ถ้าน้องโตมาเนี่ยคนนี้แหละจะเล่นกับน้อง นกน้อยของเรานี่แหละดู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 เขาไปหาแม่เขาดูเขาทำท่า ดูเขาทำท่าเออน่ะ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  <laughs> ตุ๊กตาน้อยสาวญี่ปุ่น ตุ๊กตาญี่ปุ่น น่ารักเหลือเกินตุ๊กตาญี่ปุ่น พี่เขาไม่ยอม พี่ก็อยากจะเข้าไปเข้าไปไหมล่ะแม่พาเข้าไหม แม่พาเข้าไปเอาไหม ไม่เอาดีกว่าเนาะอยู่ข้างนอกดีกว่านะคะ ดูน้องอยู่ข้างนอกดีกว่านะลูกนะดูข้าวใหม่ที่นอนน่ะเห็นไหม ดูทำท่าดูทำท่า ดูทำท่ามีความสุขจังเลยลูก ใบตองใบตาล หนูมีความสุขเหลือเกินลูก สบายใจเขาละทั้งแม่ทั้งลูกมีความสุข นี่นอนบ้านหลังใหญ่ ไม่เล่นละ ไปนะลูกนะพอแล้วนะ ให้น้องกินนมแม่นะ ไปหนูไปเล่นของหนูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ บรรยากาศแบบนี้คืนนี้ฝนน่าจะตกนะคะ เนี่ยค่ะคืนนี้ฝนน่าจะตก โชคดีที่เด็กๆทำบ้าน เสร็จไป 80% แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตากฝนกันนะ เด็กๆก็ได้อยู่สบายกันนะคะตอนนี้